ความรักของแม็กกี้อาภา ลูกสาวซูโม่ตุ๋ย อรุณภาวิไล ถ้าทอมรักจริงไม่มีปัญหา ซูโม่ตุ๋ยไฟเขียว รักไม่ได้จำกัดเพศ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงอารมณ์ดี ที่หลายๆคนน่าจะยังจำกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สำหรับซูโม่ตุ๋ย อรุณภาวิไล นักแสดงที่โลดเล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนานเป็นประเด็นโด่งดังที่ล่าสุดโซโมตุ้ยอรุณภาวิไลเปิดใจครั้งแรกถึงสาเหตุแยกทางกับภรรยามาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ไม่มีใครรู้ พร้อมควงลูกสาวคนสวย แม็กกี้อาภา มาเผยโมเมนต์ คุณพ่อคุณลูก งานนี้คุณพ่อลั่นอยากให้ลูกสาวมีแฟน เพราะอยากอุ้มหลาน อีกทั้งยังเคลียร์ดราม่าใช้เส้นทางดันลูกสาวเข้าวงการ จนกลายเป็นนางเอกช่องดังกว่า สิบ ปี ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อันไหนยากกว่ากัน หน้ากล้องหรือหน้าคุณพ่อ พ่อตุ้ยรู้สึกว่าเขาจะไม่กลัวพ่อแล้ว เขาชินแล้ว คำถามคือเขาโตเพราะผมหรือเปล่า คือผมก็มีส่วน ผมเป็นนักแสดง แต่จริงๆ เขาโตเพราะแม่ เพราะว่าแม่เขาตามผมไปทุกกองถ่าย จากนั้นมาเขาก็เป็นคนพาแม็กกี้ เข้าไปทำงานที่ช่องเจ็ดนู่น ที่นี่ฝีมือแม่เขาล้วนๆไม่ใช่ผม ดังเพราะแม่ พ่อตุ้ยเพราะแม่แม่ดัน ตอนนั้นคุณพ่อสอนว่าอย่างไงบ้าง พ่อในการเข้าวงการ ผมว่าเข้าวงการมาแล้วได้เปรียบของคนที่เป็นนักแสดงเนี่ย ถ้าเกิดจะทำธุรกิจมันง่ายที่เราจะพูดกับนายทุนเลย ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไปของานเขา โอ้โห กว่าจะไปถึงหัวหน้าแทบตาย พ่ออยากให้ลูกได้สิ่งที่พ่อเคยได้ พ่อตุ๋ยใช่มันได้เปรียบแม็กกี้ แต่หนูได้มานะ หนูได้ความเอ็นดูมา เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขารู้จักคุณพ่อ แล้วก็จะเห็นความเอ็นดูเพิ่มเติม พ่อตุ้ย แต่มันก็มีข้อหนึ่งที่ผมสอนเขาอยู่เสมอ ถ้าจะเป็นนักแสดงที่ดี คือต้องเป็นคนดี อย่างแรกของคนดีก็คือ คนไทยสไตล์ คันทรี และต้องไหว้ให้หมดเลย มันจริงไหมที่พี่ตุ๋ยกับภรรยาหย่ากันตั้งแต่น้องสองขวบ พ่อตุ๋ยจริงครับ ลูกเองก็ไม่รู้นะ เพราะลูกสองขวบเองก็งงๆว่าพ่อไปต่างจังหวัดทำไมนานจัง พอเริ่มเข้าใจแล้วอธิบายให้เขาฟังยังไง พ่อไม่ต้องอธิบาย เขาก็มาในรายการ เจ เอส แอล แล้วยังพาไปทุกที่เหมือนปกติเลย ไปกินข้าวด้วยกัน ไปอะไรด้วยกัน เพราะตอนนั้นผมทำงานเป็นหลักอยู่แล้ว ผมก็เลยต้องส่งเสียทุกเดือน ตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกัน ตุ๋ยไม่แยกกันอยู่ แล้วลูกไม่ถาม ทำไมพ่อไม่นอนบ้าน พ่อตุ๋ยมันเป็นเหตุผลส่วนตัวของพ่อกับแม่ไง แต่ก็ได้เจอกันอยู่แล้ว แม็กกี้ได้เจอกันตลอด พ่อตุ้ยทำโรงเรียนสอนการแสดง คุณจอยเนี่ยแวะมาชวน แม็กกี้ยังเจอกันตลอด ทำงานด้วยกันตลอด หนูสัมผัสได้ว่าเขายังรักกันเหมือนเดิม ยังห่วงอยู่ไหม พ่อตุ้ยไม่ห่วงอะไร ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เรียนจบปริญญาเอกอยู่แล้วเนี่ย ไม่ห่วงแล้ว อยากมีหลานแล้ว แม็กกี้ แต่หนูยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคน จริงๆ คืออยากให้ลูกมีแฟน พ่อตุ้ย ครับ ยังไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่เกิดมา แม็กกี้ ตอนนี้ก็มีคนคุยไหม แม็กกี้มีค่ะ ถามว่าพิเศษไหม ก็คิดว่าตอนนี้ทุกคนเท่าๆกัน แสดงว่ามีหลายคน แม็กกี้ เราก็ศึกษาธุรกิจเยอะไง เราก็คุยหลายๆด้าน จะได้มีทักษะหลายๆด้าน เราจะได้เป็นคนเก่ง พ่อตุ้ย หลังจากที่เขาโตแล้ว เขาจะมีทรัพย์สมบัติของเขาเองแล้ว เขาทำงานเองได้ เขาซื้อบ้าน บ้านที่ผมซื้อเขาไม่อยู่แล้ว เขาไปซื้ออยู่อีกหลัง ซึ่งแพงกว่าหลายเท่า รถก็เบนซ์ พ่อก็ยังขับญี่ปุ่นอยู่เลย และผู้ชายที่ไหนมันจะกล้าจีบ มันก็ตกใจหมดสิ เรียนปริญญาตรีไม่พอ เรียนปริญญาโท นี่ต่อเอกอีก ตกลงที่พูดเนี่ยอยากให้ลูกมีแฟนหรือไม่อยากให้ลูกมี พ่อตุ้ยอยาก แต่ผู้ชายมันตกใจไง ในอดีตเคยพาหนุ่มๆมารู้จักไหม ตุ้ย หล่อมาเลย สามสี่ คน ทอมทั้งนั้น แม็กกี้ หนูมีเพื่อนเยอะ มีรุ่นพี่เป็นทอมเยอะในกลุ่ม